ฤทธิ์ ปีคุณครับ
อ่ะ
จะมาสอบ Config ครับ
บริษัทอะไร
บริษัท AT.All ปราจีน
อ่ะ
อันนี้ผมจะ
แพ็กเกจอะไรเนี่ย สอบแพ็กเกจอะไร
แพ็กเกจ
แพ็กเกจอะไร
Supermesh Wi-Fi ครับ
อ่ะปาเริ่ม
นี้ผมจะมา สายแลนนะครับ แลนไหนก็ได้นะครับ
อ่า
แล้วก็เข้าหาโน้ตบุ๊กครับ
อ่า
แล้วก็เข้า Zero Trust ครับ
อ่า
อ่ะ แล้วก็
อืม เสร็จแล้วทำอะไรคะ
ใส่เลข Anti Weight ครับ
เลข activate เอามาจากไหน
SOA ครับ
เอามาจาก SOA นะ ใส่ไปเลย สมมุติขึ้นมาเลย
อ๋อ
เสร็จแล้วกดอะไร
กดเซตครับ
กดเซต เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็รอกล่องรีครับ
จะดูยังไงคะว่ารีเสร็จแล้ว
ไฟพรล็อกครับ
อ่า
แล้วก็เข้า Google Chrome ครับ
จ้ะ เข้ามาหน้านี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
สี่ตัวจะเด้งขึ้นมาครับ
สี่ตัวจะเด้งเขาเรียกว่าหน้าอะไรหน้า network
หน้า Network ครับ
เด้งขึ้นมาเสร็จแล้ว
ใส่สี่ตัวครับ
สี่ตัวมาจากไหนคะ
เลข Activate ครับ
เลข activate